ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่รายการ RAP'TUM ไม่เช่นเคยโอ้ยเย่นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม GTA V กันอีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะฮะเย่นะครับวันนี้นะครับพี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะมาแนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่เลยนะครับก็เป็นแนว roleplay นะครับสวมบทบาททั่วไปนั่นเองนะครับเซิร์ฟนี้นะครับตอนนี้ทางเซิร์ฟเปิดให้แบบว่าฟรี whitelist แค่กรอกข้อมูลก็เข้าได้เลยนะครับใครที่กำลังมองหาเซิร์ฟที่แบบว่าฟรี whitelist ก็แนะนำเซิร์ฟนี้เลยนะครับโอเคผู้การสุรานะครับส่วนวิธีการเข้าเซิร์ฟนะครับก็กด เอฟ แปด นะครับแล้วก็ตามด้วย Connect ไอ พี แบบนี้เลยปั๊บ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลย let's go เย้ตอนนี้เราก็เข้ากันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยเมื่อผู้ชมเข้าเซิร์ฟนี้นะครับมาครั้งแรกนะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะฮะตัวละครนะครับของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมแหวนนาฬิการองเท้านะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับหลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับเอ่อก็มาดูปุ่มคำสั่งกันก่อนเลยดีกว่านะครับปุ่มคำสั่งเซิร์ฟนี้มีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็กด เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง นี่ก็เป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือแล้วก็ต่อมากด เอฟ สอง นะครับก็เป็นการเปิดกระเป๋านี่ ยู ไอ กระเป๋านะครับโคตรเท่แล้วก็สวยด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมากด เอฟ สาม นะครับก็จะเป็นแอนิเมชันนะครับอันแรกก็จะเป็น dance นะครับอ่าเป็นท่าเต้นนะครับนี่มีท่าเต้นมาใหม่ด้วยนะครับอ่าอย่างจ้าบอะนะครับส่วนพ็อปก็เป็นการถือของประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นท่าทางเหมือนกันนะครับนี่อ่าตามนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็ต่อมากด เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า ไม่มีอะไรกด เอฟ เจ็ด นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับหรือว่าบิลอ่าตามนี้เลยนะครับแล้วก็ เอฟ เก้า นะครับก็จะเป็นราคาตลาดกลางหรือว่า Economy ของขึ้นลงนะครับโอเคอย่างเช่นตอนนี้นะครับอะไรขายได้แบบว่าเงินดีนะครับก็น่าจะเป็นเอ่อเพชรนะครับเพชรหนึ่งเม็ดก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับจนถึงสองร้อยนะครับส่วนเนื้อหมูแพ็คนะครับประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทนะครับประมาณนี้ แล้วก็กด เอฟ สิบ นะครับ เอฟ สิบ นี้ก็จะเป็นหน้าต่างอุ้มนะครับก็มีด้วยกันประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับห้าแบบนะครับก็จะมีอุ้มมีกี่หลังแบกแล้วก็อุ้มแบบคิโนโมโตะนะครับแล้วก็ถ่ายรูปแบบอุ้มแบบเจ้าสาวประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมากด delete นี่ก็เป็น ยู ไอ scoreboard นะครับก็โชว์ ไอ ดี โชว์ชื่อนะครับ job เบอร์โทรศัพท์นะครับประมาณนี้เลยอ่ะ ยู ไอ ก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ปุ่ม M นะครับนี่เป็นไงเฮ้ย อย่างเท่นะครับโอเคดูแบบว่ามีสีสันมากเลยนะครับโอเคนี่ก็เป็นแบบถอดเสื้อผ้านะครับนี่ก็ถอดกางเกงนะครับ โอเคก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะฮะ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับของเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะครับเราต้องทำการมากดรับตรงนี้ก่อนนะตรงนี้จะเป็นจุดรับของเริ่มต้นนะครับ โอเคก็ทำการกดตัว G นี่ได้มาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวปีนออกไปข้างนอกก่อนอของเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้มีอะไรบ้างเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับเงินนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับอันนี้คือเงินเริ่มต้นที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้เลยนะครับแล้วก็จะมีบัตรประชาชนอันนี้ก็จะเป็นกล่องผู้เล่นใหม่นะครับเราเราต้องทำการเปิดก่อนนะฮะ นี่เปิดเรียบร้อยนะครับโอ้โหได้ของมาเพียบเลยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องบัตรผู้เล่นใหม่นะครับก็ทำการกดใช้ได้ไหม โอเคกดใช้ได้นะครับเราได้เป็นบัตรผู้เล่นใหม่นะครับเจ็ดวันมานะครับนี่เลย โอเคแล้วก็จะมีกาชารถพิเศษนะครับหนึ่งลูกก็ทำการกดใช้ เฮ้ยแจกเบนซ์เลยเหรอ นี่เราก็ได้รถเบนซ์นะครับ เอส แอล หกสิบห้า มาแล้วนะครับประมาณนี้เลยนะเฮ้ยเซิร์ฟนี้แจกรถโคตรหรูเลยนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นกาชารถอ่าเริ่มต้นนะครับนี่ เฮ้ยแจกมาให้อีกแล้วเหรออ๋อนี่ไงนี่ไงนะครับแจกสองคันเลย เอออันนี้ก็คือรถเริ่มต้นนะครับอันไอคันรถเบนซ์เมื่อกี้นะเป็นรถคันพิเศษนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับก็จะมีขนมปังน้ำเปล่าก็สามารถกินได้นะครับนี่งำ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 แล้วก็จะมีบัตรดีสกินนะครับหรือว่าบัตรศัลยกรรมนะครับถ้าเกิดว่าเราแต่งตัวผิดเราก็สามารถกดใช้ได้นะครับแล้วก็มีโทรศัพท์นะครับมาให้หนึ่งเครื่องนะครับดีแล้วนะฮะไม่ต้องไปซื้อที่ร้านค้านะครับส่วนโทรศัพท์นะครับก็กด เอฟ หนึ่ง นะครับเดี๋ยวขอทำการตั้งค่าให้เป็นภาษาไทยแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ควบคุมด้วยเมาส์นะครับส่วน Twitter ก็สามารถเล่นได้นะครับตามปกติเลย โอเคกดถ่ายรูปก่อนนะครับ อ่ามาเซิร์ฟไหนเราต้องถ่ายรูปนะครับ แชะ โอเคก็ทำการกดโพสต์นะครับ นี่โอ้โหยังหล่อครับคุณผู้ชม โอเคก็ตามนี้เลย โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเราทำการเปิดแผนที่ดูดีกว่านะครับนี่ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้นะฮะอาจจะโล่งๆนิดนึงนะครับแต่ว่าก็เรียบง่ายนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่กาลาดตรงนี้เลยนะครับกาลาดกลางเมืองนะครับเดี๋ยวเราทำการสำรวจกันดีกว่านะครับทางด้านขวาเห็นว่ามีอะไรด้วยก็ไม่รู้นะครับตรงนี้น่าจะเป็นตลาดโลกหรือเปล่าอ่ะใช่ด้วยนะครับตลาดโลกเราก็สามารถนำของผิดกฎหมายแล้วก็ของถูกกฎหมายนะครับมาขายได้ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะอะไรอ่ะโต๊ะป๊อกเด้งนะครับนี่มีโต๊ะพนันให้เล่นกันด้วยนะครับจำนวนสองโต๊ะด้วยกันนะครับสามารถมาเล่นกันได้นะตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดเบิกรถนะครับนี่จุดเบิกรถก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเครถที่เราได้มาฟรีเอ่อเป็นรถเบนซ์คันไหนวะพี่ไม่แน่ใจนะครับมีสองคันเดี๋ยวสุ่มมาสักหนึ่งคันก่อนแล้วกันเนาะเฮ้ยไม่ใช่คันนี้ เมื่อกี้เรานะครับก็ได้ทำการเก็บรถไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรถเริ่มต้นนะครับส่วนรถเบนซ์นะครับแล้วก็รถเริ่มต้นนะครับก็จะอยู่ในคลังเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเมื่อกี้พี่ได้ทำการเบิกมาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ทำการเบิกอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับเนี่ยพี่เบิกไม่ได้นะครับรอบที่สองนะครับอืมช่างมันละกันนะแล้วก็จุดต่อมานะครับตรงนี้ก็จะมีระบบอ่านอนแล้วก็อาบน้ำด้วยนะเซิร์ฟนี้อ่ามีระบบนอนแล้วก็อาบน้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำนะครับนี่แต่ว่าต้องทำการซื้อสบู่มาก่อนนะครับตอนนี้เราไม่มีสบู่นะฮะ โอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปที่ร้านขายรถกันดีกว่านะครับไปดูว่ามีรถอะไรขายบ้างนะครับอยู่ตรงนี้เลยไป ตอนนี้เราก็วิ่งมาอยู่กันที่ร้านขายรถแล้วนะครับโอ้โหวิ่งมาโคตรไกลนะครับหอบเลยนะฮะโอเคเราก็ทำการกดดูกันนะครับว่ามีรถอะไรขายบ้างนะครับนี่อันนี้ก็เป็นรถเริ่มต้นนะครับประมาณสิบโลนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับก็มีหลายคันเลยอันนี้ก็จะเป็นจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับประมาณห้าร้อยมอไซค์ก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นรถคลาสสิกนะครับสิบห้าโลนะครับรถออฟโรดก็มีอ่ารถทั่วไปนะครับรถแนวสปอร์ตหุ้ยคันนี้ประมาณเอ่อแสนสี่นะครับ อันนี้เป็นแนวสปอร์ตนะครับก็มีหลายคันเลยนะครับ แนวซุปเปอร์คาร์นะครับ เอส ยู วี รถแวนทำงานประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ทำการซื้อคันนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าพี่เอ่อได้ทำการได้เงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่โอเคกด yes เพื่อทำการซื้อ โอเคก็ได้เป็นสีขาวมานะครับนี่เป็นไงรถโคตรสกปรกเลยนะครับอ่าตอนนี้พี่มีเมนูแอดมินอยู่นะครับเดี๋ยวขอทำการเอ่อทำความสะอาดรถนิดนึงละกันเนาะนี่รถจะได้แบบว่าดูเหมือนใหม่นะครับแหมสีขาวโคตรสวยแล้วก็ล้อสีขาวด้วยนะครับแหมสีอย่างชอบเลยนะฮะ โอเคแล้วก็กด B นะครับคาดเข็มขัดกด U ล็อกรถนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับมาเล่นเซิร์ฟนี้มาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับมาห้าคนนะครับรับรถทำงานสี่สิบโลไปเลยหนึ่งคันส่วนมาสิบคนนะครับก็รับรถทำงานสี่สิบโลสองคันแต่ถ้าเกิดว่ามาสิบห้าคนขึ้นไปนะครับรับบ้านแก๊งฟรีไปเลยหนึ่งหลังนะครับจำนวนจำกัดนะตอนนี้นะครับบอกเลยแล้วก็ลงสูตรฟรีด้วยนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าสอนอตำรวจแล้วนะครับ Police Station นะครับนี่ด้านหน้าก็มีต้นไม้ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับส่วนด้านในก็เป็นแมปสอนอใหม่นะครับไปแล้วก็เดี๋ยวไปที่โรงพยาบาลกันไป let's go ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับอยู่ทางด้านนี้เลยนะฮะด้านหน้าโรงพยาบาลนะครับก็มีโลโก้เซิร์ฟด้วยนะครับแปะอยู่ตรงนี้นะครับโคตรเท่นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับโอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปแวะที่ร้านค้าก่อนนะครับเรายังไม่ได้ไปซื้อคงซื้อของเลยนะครับไป แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบอ่าแล้ว <coughs> ตอนนี้เราก็มาถึงร้านค้าแล้วนะครับโอเคก็ทำการจอดรถเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ไปแล้วก็ลงไปดูกันนะว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ โอเคกดตัว E นะครับนี่อันนี้ก็เป็นร้านค้าทั่วไปนะครับขนมปังน้ำดื่มนะครับมีบัตรอ่าเกษตรกรนะครับบัตรทำงานแล้วก็บัตรอุตสาหกรรมอ่ามีชุดซ่อมนะครับมีเบียร์มีสบู่นะครับสบู่ก็เอาไว้อาบน้ำประมาณนี้เลยนะฮะเพราะว่าเซิร์ฟนี้มีระบบนอนแล้วก็ระบบอาบน้ำนะครับแล้วก็มีระบบความเครียดด้วยนะเซิร์ฟนี้นะครับแล้วก็มีระบบกล่องจูนรถด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความเร็วหรือว่าปรับแต่งให้กับรถยนต์ของตัวเองนะครับแล้วก็จะมี war zone นะครับเซิร์ฟนี้มี war zone ด้วยนะครับจุดวาร์ปจะอยู่ตรงอ่ากลาดเลยนะครับมันจะมีจุดวาร์ปอยู่นะต้องไปหาเอานะครับ ไปแล้วก็เดี๋ยวไปที่อู่ช่างกันดีกว่านะครับส่วนอู่ช่างเซิร์ฟนี้นะครับก็น่าจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ไป ตอนนี้เราก็มาถึงอู่ช่างกันแล้วนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่าแต่ว่าเราไม่สามารถแต่งรถได้นะครับเราต้องให้ช่างนะครับแต่งเท่านั้นนะครับส่วนหน่วยงานในเซิร์ฟนะครับก็มีหน่วยงานอะไรบ้างนะฮะตอนนี้ก็จะมีตำรวจนะครับมีหมอแล้วก็มีช่างนะครับรับสมัครหน่วยงานจำนวนมากเลยนะครับหลายอัตรานะครับนะใครอยากเป็นผบตรอยากเป็นรองผบนะครับอยากเป็นหัวหน้าหมอนะครับก็ลองติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟดูนะครับแล้วก็พี่บอกไว้ก่อนนะครับใครที่มาดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วตามมาจากพี่นะครับรับไปเลยนะครับมีกาชาแจกให้นะครับพิเศษนะครับไปบอกนายกนะครับว่าตามมาจากคลิปนี้นะฮะแค่นั้นเอง แล้วก็ต่อมานะครับเลเบลเซิร์ฟนี้ก็น่าจะอยู่ที่นอกเมืองนะครับส่วนในเมืองตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับจะเป็นจุดขายของรวมนะครับไปแล้วก็ลืมไปดูเลย ว้าวทางเข้าโคตรเท่นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ตลาดแล้วนะครับนี่เป็นไงตลาดเซิร์ฟนี้ดูดินะครับตรงนี้ก็จะมีจุดแปรรูปนะครับแล้วก็จุดขายของอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปรรูปเนื้อหมูนะครับอยู่ด้านในตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแปรรูปต่างๆนะครับประมาณนี้ส่วนจุดขายของนะครับเราฟาร์มอะไรเสร็จก็มาขายตรงนี้เลยนะครับอันนี้คือจุดรับซื้ออ่าตามนี้เลย โอเคปะแล้วก็ไปที่เลเวลกันดีกว่านะครับเลเวลเซิร์ฟนี้ก็จะอยู่ที่สนามบินทะเลทรายนะครับนี่ตรงนี้เลยปะ ตอนนี้เราก็ไปถึงเลเบลแล้วนะครับอ่าด้านนอกก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับก็ประมาณนี้เลยนะอ่าก็จะมีโลโก้เซิร์ฟนะครับแปะอยู่ด้านบนนะครับ โอเคปะเราก็เข้าดูกันนะว่ามีอะไรให้ craft บ้างนะครับอันนี้คือโต๊ะอะไรเนี่ยอันนี้เป็นโต๊ะ craft แฟชั่นนะครับคุณสามารถ craft แฟชั่นได้ที่นี่นะฮะ นี่อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกเอ่อหูฟังนะครับใส่ไว้บนหัวนะเท่ๆเลยนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานี่จะเป็นโต๊ะ craft อาวุธนี่ อ่าอันแรกก็จะเป็นหมวดทั่วไปนะครับคู่มืออ่า craft ยานะครับวิทยุแหวนแก๊งนะครับกุญแจตู้เซฟนะครับหมวดเหรียญแล้วก็ของ craft นะครับแต่ว่าอาวุธน่าจะยังไม่เข้านะพี่คิดว่า อันนี้ก็จะเป็นตู้เซฟนะครับเอาไว้เก็บของประมาณนี้เลยนะส่วนงานผิดกฎหมายหรือว่างานดำเซิร์ฟนี้มีอะไรให้ทำบ้างนะครับตอนนี้ก็จะมีจกสายไฟจกปูนขายยาขายยาขายอะไรบ้างนะครับขายกัญชาแล้วก็โคเคนนะเซิร์ฟนี้นะครับ แล้วก็งานนะครับงานถูกกฎหมายทั่วไปนะครับฟาร์มอ่าก็มีอะไรให้ทำบ้างนะครับงานขาวก็จะมีเก็บฟักทองเก็บส้มเก็บสตรอเบอรี่เก็บสับปะรดเก็บแตงโมเก็บกล้วยเก็บกระหล่ำนะครับเก็บมะม่วงตัดไม้ฆ่าหมูขุดเหมืองนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวไปทำอาชีพกันดีกว่า ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่จุดฟาร์มงานแล้วนะครับด้านหน้านี่ก็จะเป็นจุดอะไรอ่ะอ๋อเก็บสับปะรดนะครับใช่ปะ น่าจะใช่นะครับอันนี้ก็คือพ็อปนะครับสับปะรดนี่เป็นไงเก็บสับปะรดอันนี้ก็คือท่าทางในการเก็บนะครับก็ในราคาเก็บนะครับประมาณห้าวิเสร็จนะครับประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้เราก็ได้เป็นอะไรมา เอ่อได้เป็นสับปะรดนะครับเก็บได้สูงสุดประมาณหกสิบอันนะครับแล้วก็ในการเก็บนะครับเราจะได้เป็นเหรียญอ่าทองแดงด้วยนะครับมันน่าจะสุ่มมาได้นะครับประมาณนี้ แล้วก็ตรงข้ามกับสับปะรดนะครับใกล้ๆกันเลยตรงนี้ก็จะเป็นจุดอ่าเก็บสตรอเบอรี่นะครับนี่เป็นไง ตอนนี้สตรอเบอรี่ก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับโคตรน่ารักเลยนะครับลูกเล็กมากนะครับแม่บางเซิร์ฟนี่คือแบบโคตรใหญ่อลังการงานสร้างเลยนะเซิร์ฟนี้ก็ประมาณนี้นะครับเล็กๆเรียบๆง่ายๆนะฮะ อ่าสตรอเบอรี่ก็เก็บได้สูงสุดประมาณหกสิบอันเหมือนกันนะครับนี่ตามนี้เลย ส่วนพวกกิจกรรมนะครับที่ทางเซิร์ฟมีให้เล่นตอนนี้ก็มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็จะมีชิงธงนะครับแล้วก็เก็บ airdrop นะครับอ่าเก็บ airdrop แย่งของในอ่าในกล่องอะไรประมาณนี้นะครับอยากรู้เวลาก็ลองไปดูที่ Discord นะครับเขามีประกาศอยู่นะครับว่าอ่ากิจกรรมนะครับมีเวลาไหนบ้างนะครับประมาณนี้เลย ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราไปฟาร์มเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีบ้านแก๊งอยู่ด้วยนะครับนี่บ้านแก๊งหลังเบ้อเร่อเลยนะครับเป็นไงนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับมาสิบห้าคนขึ้นไปนะครับรับไปเลยบ้านแก๊งฟรีหนึ่งหลังนะครับจำนวนจำกัดนะครับนี่เห็นไหมด้านในก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับใครอยากได้บ้านแก๊งนะครับอย่าลืมนะฮะนี่โอ้โหอย่างสวย โอเคครับก็เป็นมาครับสำหรับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะระบบต่างๆนะครับคร่าวๆนะครับที่พี่พาไปทัวร์นะครับก็ประมาณนี้ด้วยกันนะใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟเปิดให้เล่นแบบว่าฟรี whitelist แค่กรอกข้อมูลก็เข้าได้เลยนะครับโอเคพี่ก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยละกันโอเคครับหากใครชอบคลิปในแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับบ๊ายบายเจอกัน จุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก